สอบถามหน่อยครับ พอดี พอดีสนใจตัว WiiM Amp Pro WiiM Amp Pro คือเป็น Streaming Amp แต่ที่ตัวเครื่อง WiiM Amp Pro เนี่ยมีช่อง Analog In เนี่ยแค่ช่องแค่ชุดเดียว เขาบอกว่าเขาอยากต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงเข้าช่องหนึ่ง แล้วเขามีเครื่องเล่น ซี ดี ด้วย คราวนี้เนี่ยมีปัญหาแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องเล่น ซี ดี เขาจะต่อ Analog ออกมาเข้า WiiM Amp Pro เนี่ยต่อไม่ได้เพราะ WiiM Amp Pro มี Analog Input แค่ช่องแค่แค่คู่เดียวนะครับ เขาเลยถามว่าผมสามารถใช้อุปกรณ์นะพิมพ์ผิดนะไม่ใช่อึนะอุปกรณ์ตัวไหนในการเพิ่มช่อง Analog ได้บ้าง คือพูดง่ายๆเขาเขาอยากได้ WiiM Amp Pro นั่นแหละ แต่คราวนี้เนี่ยอยากจะต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาช่องหนึ่ง อยากต่อ ซี ดี มาช่องหนึ่งด้วย แต่คราวนี้ปัญหาของของ WiiM Amp Pro คือมันมี Input Analog แค่ชุดเดียว ซ้ายขวาแค่ชุดเดียว เขามีวิธีไหนที่จะเพิ่ม Input Analog ได้บ้าง ผมเห็นก็มีเพื่อนสมาชิกนะมาแนะนำเพิ่ม preamp สิ เพิ่ม preamp สิ เพิ่มเนี้ย Fosi พี สี่ เพื่อจะได้มี Input มากกว่าหนึ่งช่อง แล้วพอออกจาก Fosi พี สี่ ก็คือต้องไปสวิตช์เลือกที่ Fosi พี สี่ แล้วก็เอาจาก Fosi พี สี่ ค่อยมาเข้า WiiM Amp Pro ซึ่งผมเห็นว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำแล้วกันหนึ่งคุณจะเจอ preamp ซ้อน preamp คุณจะปรับเสียงที่ไหนนะครับหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเพิ่มเส้นทางเดินสัญญาณโดยไม่จำเป็น แล้วแถมต้องไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งเพิ่มซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วเวลาเลือกก็ต้องไปเลือกที่ preamp Fosi ทีหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาเลือก Input Analog ที่ WiiM Amp Pro ในการใช้งานมันมันไม่ไม่สะดวก คือท่านผู้ชมท่านเนี้ยอาจจะลืมไป บังเอิญเขาไม่ได้บอกว่า ซี ดี ของเขาเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย WiiM Amp Pro เนี่ยนอกจาก Input Analog มันยังมี Input Digital ให้เลือกใช้ด้วย นั่นหมายความว่าเขาตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงโอเคไม่มีทางเลือกอื่น คุณจะต้องต่อ Analog เข้าช่อง Analog ของเอ่อ WiiM Amp Pro แต่ว่าเครื่องเล่น ซี ดี ของคุณอะถ้าเครื่องเล่น ซี ดี ของคุณมันมี Output Digital ไม่ว่าจะเป็น Coaxial หรือว่าจะเป็น Optical เนี่ย คุณสามารถเลือกใช้ Input Optical เอ้ย Input Digital ของทาง WiiM Amp Pro ก็ได้เหมือนกันอันนี้คุณก็จะสามารถต่ออุปกรณ์ทั้งเครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่น ซี ดี ของคุณกับ WiiM Amp Pro ได้โดย ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยนะผมก็เลยแนะนำวิธีนี้ไปว่าไม่ต้องเสียเงินเลยครับ คุณแค่ดูว่าเครื่องเล่น ซี ดี ของคุณอะมี Digital Out ไหมอ่า Digital Out อันนั้นอะมันมันสามารถเข้าที่ Digital In ของ WiiM Amp Pro ได้หรือเปล่า แค่นี้เองง่ายๆ บางทีบางทีเราเพ่งตรงปัญหาเรื่องเดียวนะจะเอา Analog In อย่างเดียวบางทีเราลืมไป เออเข้าทางดิจิตอลก็ได้นี่หว่า <laughs> นะครับ เอออย่างเงี้ยนะครับ WiiM Amp Pro มี Digital In นะ อันนี้มาเรื่องแผ่นเสียงละ คุณคนนี้ถามมาว่านะครับ ถามมาว่า ย่อนิดนึง เพิ่งเริ่มเล่นแผ่นเสียงครับ เจอปัญหา crackle and pop ก็คือเสียงคั่วข้าวโพดอะเปรี้ยปละเปรี้ยปละเปรี้ยปละ เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเวลาเล่นแผ่นเสียง ทั้งแผ่นเก่ามือสองและแผ่นใหม่เพิ่งแกะซีล จากที่ผมศึกษามาเกิดจากปัญหาสองอย่างคือฝุ่นกับไฟฟ้าสถิตใช่ครับ แต่ฝุ่นหรือความเสียหาย จากร่องแผ่นเสียงจะเป็นสาเหตุหลัก ก็ใช่อีกแหละไอเสียง เสียงปลิบปลับปลิบปลับปลับปลับกรอบแกรบกรอบแกรบเวลาเล่นแผ่นเสียงนะ ผมจึงล้างแผ่นเองครับพอจะช่วยลดอาการ crackle and pop อ่ะผมผมเรียกว่าเสียงคั่วข้าวโพดกันแล้วกัน พอจะช่วยลดอาการเสียงคั่วข้าวโพดได้บ้างครับอยากสอบถามว่าการล้างแผ่นเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดไหมครับ และแต่ละท่านมีวิธีล้างแผ่นเสียงยังไงบ้างครับขอบคุณครับ ผมก็เลยตอบไปว่าผมว่าเออถ้าคุณเจอปัญหา เสียงคั่วข้าวโพดเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากฝุ่นนั่นแหละมาจากฝุ่นที่มันอยู่สะสมยิ่งคุณเจอแผ่นเก่า ผมบอกให้เลยนะแผ่นใหม่แกะซีลเพิ่งแกะเนี่ยแกะใหม่ๆเนี่ยก็มีเสียงคั่วข้าวโพดได้ครับถ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าทีละอย่างกันหนึ่งไอเสียงคั่วข้าวโพดในแผ่นเสียงเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากฝุ่น เวลาคุณไปซื้อแผ่นมือสองแผ่นอะไรเงี้ยยิ่งเป็นแผ่นที่เขาไม่ได้เก็บดีมากหรือว่าคนขายเขาไม่ได้ล้างแบบล้างให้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 ใหม่เอี่ยมมา ก่อนอะนะครับ หรือบางที บางทีคนขายล้างแล้วมันได้แค่นั้นจริงคือบางทีฝุ่นอะมันฝังลงไปในบน ในบนเนื้อไวนิลแล้วอันนี้ก็ ยากจะแก้ไขนะมันมันไอปัญหาเรื่องเสียงคั่วข้าวโพดเนี่ยมีมีมีสองประเภทคือ ประเภทที่แก้ไขได้จากการล้างแผ่น กับปัญหาที่แก้ไม่ได้มันจะอยู่งั้นไปตลอด คือพูดง่ายว่าแผ่นมันมีปัญหาไปแล้วนะมีมีสองอย่างแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีแผ่นใหม่แกะซีลส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องขี้ฝุ่น นะหรือบางทีแผ่นใหม่แกะซีลถามว่าเป็นแผ่นใหม่จะมีเสียงคั่วข้าวโพดได้ไงได้ครับโดยเฉพาะสมัยนี้ โรงงานผลิตแผ่นเสียงหลายๆที่ไม่ได้สะอาดนะไม่ได้เป็น clean room นะครับ ไม่ได้เป็น clean room นะครับหรือบางทีอาจจะมาจากโรงงานที่เป็น clean room ก็จริงแต่ว่าซองที่เขาใส่เนี่ยโดยเฉพาะแผ่นที่มันไม่ได้ audiophile จ๋าเนี่ยบางทีใส่ซองที่เป็นซองกระดาษมาไอ้พวกเยื่อกระดาษอะเวลามันถูก เจอความร้อนความชื้นเจอการขนส่งที่มันต้องสีไปสีมาบางทีพวกขุยกระดาษพวกนั้นมันก็ มาติดที่ตัวแผ่นได้บางทีบางแผ่นเปิดออกมาเนี่ยเห็นเลย สกปรก หรือบางแผ่นเห็นเลยว่าเป็นความสกปรกจากโรงงานเลยอ่ะมันเป็นคราบเป็นอะไรมาแบบโห เจอเจอเจอพอสมควรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแผ่นจาก โรงงานในยุโรปหลายๆที่ จริงๆถ้าเป็นแผ่นจากอเมริกาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรือแผ่นในบ้านเราก็ปัญหาน้อยนะจริงๆแผ่นถ้ามาจากเลสเล็กอะไรเงี้ยปัญหาน้อยน้อยน้อยแล้วกันเจอบ้างเจอบ้างแต่ถ้าเป็นแผ่นญี่ปุ่น แผ่นเยอรมันบางที่หรือว่าแผ่น มาจากโรงงาน ใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะ แต่จะเจอบ้างเจอบ้างโดยเฉพาะพวกเพลงสากลทั่วๆไป เจอเยอะเลยนะ ถ้าไม่ใช่เป็นแผ่นที่แบบว่าโหทำมาอย่างดีหรืออะไรอย่างนี้นะ แกะมาใหม่จากซองเนี่ยเสียงคั่วข้าวโพดมาเยอะเลย บางทีการล้างช่วยได้บ้างครับช่วยบรรเทาได้บ้างแต่ถ้าเกิดมัน มันฝังแน่นไปแล้วในแผ่นนั้นๆอ่ะคือแผ่นเสียไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้แก้ไม่ได้หรือแผ่นเป็นรอยเงี้ยอันนี้แก้ไม่ได้มันจะเป็นถาวรเลยครับนะครับ อ่ะคราวนี้ผมก็เลยตอบไปว่าผมก็เลยตอบไปตามนี่แหละว่า ถ้าคุณเจอปัญหาเนี้ย การล้างก็น่าจะเป็นวิธีเดียวที่ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ปัดฝุ่นไม่พอเพราะบางทีมันฝังในหรืออะไรเงี้ย คราวนี้ผมเลยบอกว่า ส่วนผมเองเนี่ยผมในรายการนี้ผมอาจจะเคยพูดถึงวิธีล้างแผ่นไปแล้วหลายวิธีนะผิดบ้างถูกบ้างก็อย่างว่ากัน คนเราเปลี่ยนแปลงความรู้ได้ตามประสบการณ์ของตัวเองผมก็เลยเล่าไปว่าปัจจุบันเนี่ย ผมล้างแผ่นเสียงเนี่ยสองวิธี อย่างอย่างอย่างผมเคยคิดว่าแผ่นใหม่ไม่ต้องล้างเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดพอประสบการณ์เราเยอะขึ้นแล้วก็ก็เจอว่าแผ่นใหม่ต้องล้างนะหลายแผ่นเปิดมานี่ก็ต้องล้างก่อนล้างแล้วเสียงดีขึ้นจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมเคยลองมาหมดแล้วทั้งเอาไอ้ตัวประกบลาเบลไม่ให้มันเปียกแล้วก็ลงไปล้างในกะละมังใช้น้ำยาล้างขวดนมเด็กหรืออะไรเคยเคยลองมาหมดแล้ว ผมรู้สึกมันยุ่งยากแล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าระยะยาวมันจะเป็นยังไงผมเคยพลาดแม้กระทั่งเอาอะไรแบบ ไปล้างแล้วก็ทิ้งคราบไว้จนแผ่นนั้นเสียไปเลยก็ก็เคยเจอมาแล้วนะ จนปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยพอ พอผ่านอะไรผิดผิดถูกถูกลองผิดลองถูกมาพอสมควรปัจจุบันเนี่ยผมผมล้างแผ่นด้วยสองวิธีนี้ครับ วิธีแรกคือล้างแบบ vacuum vacuum ก็คือ ผมใช้เครื่องของ Record Doctor นะแผ่นเจียซื้อจากเนี้ยซื้อจาก Clef Audio นี่แหละนะครับ มันเป็นเครื่องล้างเนี่ยเดี๋ยวจะจะมีรูปให้ดู คือปัจจุบันผมใช้ใช้เครื่องสอง สองแบบนี้แบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบระบบสุญญากาศ เนี่ยสุญญากาศเป็นแบบนี้ เครื่องตัวเนี้ย คือจริงๆแล้วเครื่องตัวเนี้ยหน้าที่ของมันเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เราก็เอาแผ่นวางไปแล้วมันก็จะมีตัวประกบลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ ไม่รู้เขามีรูปให้ดูหรือเปล่ามีหน้าที่หยอดน้ำยาลงไปอย่างเงี้ยคือเขาจะมีน้ำยาล้างโดยเฉพาะน้ำยาตัวเนี้ยไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่น้ำเปล่ามันเป็นน้ำยาล้างเฉพาะของเขาเลยซึ่งซึ่งซึ่งก็แนะนำนะไอ้น้ำยาตัวนี้ดีมากนะของ Record Doctor นี่ส่วนตัวผมมีขวดใหญ่ด้วย ตัวเนี้ยใช้ดีพูดง่ายๆว่า ทุกวันนี้ถ้าแผ่นไหนเคลอะมาสกปรกอ่ะแผ่นเก่าๆแผ่นสกปรกเนี่ยผมจะล้างด้วยวิธีนี้ก่อนเบื้องต้นนะล้างด้วยวิธีนี้ก่อนคือมันจะเอาความสกปรกพวกรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยออกไปได้แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะพวกรอยขีดข่วนรอยงี้ ขีดข่วนบนเนื้อไว้นี่นี่ถาวรนะครับแต่ถ้าเราเห็นเป็นคราบหรือบางทีเราไป ซื้อแผ่นมือสองแล้วถ้าเป็นคราบสกปรกหรือเป็นคราบแบบเป็นคราบน้ำคราบอะไรเงี้ย พอจะล้างได้ให้ล้างด้วยวิธีนี้ผมส่วนตัวผมล้างด้วยวิธีนี้ก็คือล้างด้วยน้ำยาล้างแบบเนี้ยไอ้ตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่องถ้าเป็นรุ่น Record Doctor ตัวตัวรุ่นหกเนี่ย วี ไอ นี่คือหกนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นระบบอัตโนมืออยู่นะครับ อัตโนมือแปลว่าผมต้องหยอดน้ำยาลงไปบนแผ่นเอง เสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยค่อยๆหมุนตรงนี้ไป แล้วก็เอาแปรงเนี่ยเอาแปรงตัวนี้นะครับ วางแหมะลงไปบนนี้นะครับ แล้วก็ลากพูดง่ายๆ <laughs> ล้าง ล้างแบบจริงๆผมเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งนะ แต่คลิปนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขา แต่วิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับ วิธีเดียวกันนั่นแหละ ไอ้รุ่นใหม่ของเขาเป็น Record Doctor X Record Doctor X เนี่ยเราไม่ต้องมาหมุนเองแล้วมันมีมอเตอร์หมุนให้ เราก็แค่วางไอ้ตัวตัวแปรงที่จะล้าง ไอ้แปรงปัดเนี่ยเพื่อจะล้างน้ำเอาน้ำยาล้างเปียกล้างบนมัน เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เครื่อง vacuum เนี่ยทำไมมันถึงชื่อว่าเครื่อง vacuum ก็คือว่าสมมุติผมล้างเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ตรงที่น้ำยามันจะเปียกๆอยู่ใช่ไหมเราปล่อยให้มันแห้งเองไม่ได้นะครับ มันจะมีคราบ ผมก็แค่คว่ำแผ่นลงเนี่ยจับแผ่นเอาด้านที่มีน้ำยาเปียกๆเนี่ยคว่ำลงแล้วก็เอาอันนี้ประกบลงไป ด้านล่างของไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยด้านล่างด้านล่างของแผ่นบริเวณเนี้ยมันจะมีตัวดูดน้ำยาเนี่ย มันจะเป็น ปั๊มดูดน้ำยาไอ้ไอ้หน้าที่เปียกๆที่เราเพิ่งล้างเมื่อกี้พอคว่ำลงไปปุ๊บมันจะดูด เป็นเสียงดังเลยเป็นปั๊มเสียงดังเลยโอ้เสียงดังมากแล้วเราก็ค่อยๆหมุนแผ่นไปทีละนิดเพื่อให้มันค่อยๆดูดน้ำยาจากแผ่น พอมันดูดเสร็จแล้วเนี่ยเราหงายแผ่นขึ้นมาแผ่นจะกริบเลย แผ่นมันจะแห้งสนิท แล้วก็ไม่เป็นคราบ นะ ล้างมามันจะสวยงามประมาณนึงเลยนะ อุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะอย่างอย่างรูปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำยา ไม่ว่าจะเป็นแปรงหรืออะไรเงี้ย มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทำไมผมทำไมผมใช้คำนี้ อุปกรณ์เฉพาะแปลว่ามันถูกออกแบบมาสำหรับใช้งานกับแผ่นเสียงโดยเฉพาะแผ่นเสียงเนี่ยเป็นเป็นวัสดุที่เนื้อค่อนข้างบอบบาง เพราะฉะนั้น คุณไม่สามารถไปหาอุปกรณ์อีลุ่ยฉุยแฉกที่อื่นมาใช้ได้ คุณต้องใช้อุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับมันโดยเฉพาะ ไอ้เครื่องล้างแบบ vacuum นี่เป็นรุ่นประหยัดหมื่นหมื่นต้นๆนะตัวนี้หมื่นต้นๆ Clef Audio เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะเป็นเป็น importer อยู่นะครับ มีร้านขายเนี่ยรุ่นนี้หลายร้าน ถ้าหาไม่เจอก็สอบถามไปที่ Clef Audio ได้ส่วนตัวผมซื้อรุ่นนี้มาใช้รุ่นอัตโนมือ ทุกอย่างต้องหมุนด้วยมือหมด รุ่นนี้นี่ข้อเสียของมันก็คือ เวลาล้างมันใช้เวลานิดนึง แล้วก็ ขั้นตอนการดูดน้ำยาเนี่ยเสียงแม่งดังมาก อย่าทำกลางคืน เพื่อนบ้านด่าแน่นอน เสียงมันจะดังเวลามันดูดน้ำยา ข้อเสียเดียวของรุ่นนี้คือ เสียงดัง แต่ล้างได้จริง แล้วก็ต้องหมุนเองอัตโนมือ ใครที่ต้องการความสะดวกสบายเขามีรุ่นใหม่ Record Doctor X ตัวนั้น สามหมื่น สามหมื่น เนี่ยข้อดีมันก็ยังเป็นหน้าตาแบบนี้อยู่แต่คราวนี้ไอตัวดูดไอปั๊มดูดเนี่ยมันจะมีสองมันจะมีสองตัวดูด มันจะดูดบนดูดล่างเลย ผมเคยรีวิวไปแล้วทีนึงนะไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ มันจะมีตัวดูดไอรุ่นใหม่เนี่ย หนึ่งคุณไม่ต้องหมุนเอง มันจะมีมอเตอร์หมุนให้ เราก็แค่ถือแปรงแปรงที่จะปัดล้างเนี่ยถือถือแปรงอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะหมุนให้หมุนไปหมุนกลับได้ด้วยสองก็คือในขั้นตอนการดูดน้ำยาเราก็ไม่ต้องหมุนเอง แล้วไอ้รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยขั้นตอนการดูดน้ำยามันจะดูดสองฝั่งเลยพูดง่ายว่าล้างทีเดียวสองหน้าได้เลย แต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีประมาณหนึ่งนะต้องค่อยๆทำปัจจุบันผมใช้เพราะว่าบางทีเจอแผ่นบางอันเก่าเก็บมากๆบางทีผมไปคุ้ยแผ่นมาเนี้ย ก็ต้องล้างด้วยวิธีนี้ก่อนเพื่อให้มันสะอาดประมาณนึงก่อนนะครับ ที่แนะนำอย่างนี้อย่างที่บอกนะอุปกรณ์พวกนี้น้ำยานี้ไม่ใช่ไม่ใช่แอลกอฮอล์หรือไม่ใช่น้ำน้ำยาทั่วๆไปเป็นน้ำยาล้างแผ่นโดยเฉพาะ มันจะ safe มาก มันจะไม่ทิ้งคราบอะไรไว้แล้วมันก็จะไม่แห้งเป็นเป็นเป็นรอยเป็นเป็นคราบขาวๆเหมือนน้ำประปาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แปรงนี้เป็นแปรงที่เป็นขนนุ่มมากเราไม่ใช่ไปหาแปรงขัดรองเท้าอะไรไม่ได้นะเนื้อไวนิลนี่นิ่มมาก แล้วก็อุปกรณ์ตัวปั๊มตัวนี้ มันก็ทำมาโดยเฉพาะเนี่ยตัวปิด label ก็ไม่ต้องกลัว label จะเปียกแต่คุณต้องจ่ายหมื่นหนึ่งถ้าคุณต้องการความสะดวกสบายก็สามหมื่นสำหรับรุ่นที่เป็นหมุนอัตโนมัติ คราวนี้เนี่ยนอกจากล้างด้วยวิธีนี้เนี่ยผมทุกวันนี้ผมยังมีเครื่องล้างประเภทหนึ่งคือเป็นเครื่องล้างแบบอัลตราโซนิก มันจะมันจะสั่นโมเลกุลของน้ำคล้ายๆพวกเครื่องล้างพวกแหวนล้างพวกเครื่องเครื่องพลอยเครื่องเพชรนะครับอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดกันเพราะผมไม่ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะผมแค่เล่าให้ฟังว่า เนี่ยผมก็เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้เขาถามว่าล้างด้วยวิธีไหนใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าผมล้างด้วยสองวิธีนี้ เนี่ยไอตัว Record Doctor ตัวเนี้ยถ้าใครอยากล้างแผ่นเสียงแบบ safe ที่สุดโดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ หมื่นต้นๆซื้อได้จริงก็หมื่นต้นๆนั่นแหละนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ vacuum คือเป็นระบบดูดน้ำยาทิ้ง เวลาคุณล้างเวลาคุณปัดอัตโนมือ แต่ safe แน่นอนแค่ว่าไม่ค่อยสะดวกเท่านั้นเองแล้วก็ปั๊มเสียงดัง ล้างกลางคืนไม่ค่อย work พยายามล้างกลางวัน ถ้ามีหมามีแมวที่บ้านก็ให้มันชินกับเสียงแล้วเปิดปั๊มมันดังมาก ไอตัวน้ำยานี่ก็ไม่ไม่แพงนะอืมไม่แพงนะ เอ่อ Record Doctor นี่เป็นแบรนด์อเมริกานะครับก็ปัจจุบันแพนเจียซื้อซื้อซื้อ Record Doctor ไปแล้วนะครับก็เลยไปจำหน่ายในภายใต้การดูแลของแพนเจียบ้านเรา Clef Audio เป็นตัวแทนจำหน่าย ผมมีเครื่องประเภทหนึ่งเป็นเครื่องล้างอัลตราโซนิก เครื่องล้างอัลตราโซนิกเอาไว้ล้างแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง อัลตราโซนิกไม่เหมาะกับการล้างแบบเคลอะๆเอาไว้ล้างละเอียดอีกทีหนึ่งหรือว่าแผ่นที่ไม่ได้เลอะมากหรือว่าแผ่นใหม่ๆแผ่นเพิ่งแกะจากซีลมีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยล้างด้วยอัลตราโซนิก ข้อดีของอัลตราโซนิกคือมันล้างทีมไปสองหน้าเลยแล้วก็ง่ายอย่างผมใช้ของ Humminguru อย่างเงี้ยนะครับ Humminguru สองหมื่นกลางๆมั้ง ล้างทีนึงเป็นอัตโนมัติเลยเรากดปุ่มอย่างเดียว ทั้งล้าง ทั้ง drain น้ำยา ไม่ใช่ drain น้ำยา drain น้ำที่ล้างนะครับแล้วก็เป่าลมให้เรียบร้อยเลยพูดง่ายว่ากดปุ่มแล้วก็ไปนั่งเฉยๆสิบนาทีเสร็จมาถึงแผ่นคลิป นะ คราวนี้ผมก็เลยแนะนำอย่างนี้ว่าทุกวันนี้ผมใช้ประมาณนี้นะ คราวนี้เนี่ยคอมเมนต์ต่อมาของคนถามเนี่ยนะครับของเจ้าของคำถามเนี่ย ทำให้ผมกังวลใจอย่างมากครับ อ่านมาดูกัน ผมกังวลใจเรื่องอะไร เขาบอกว่าหลังจากที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะว่าเออผมล้างด้วยสองเครื่องนี้ ขอบคุณคุณเอมครับ ตอนนี้ผมล้างเองด้วยการผสมน้ำกลั่นสี่ส่วน ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หนึ่งส่วน น้ำยาล้างจานหนึ่งหยดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วใช้แปรงสีฟันขัดแล้วล้างออกด้วยน้ำกลั่น เป็นวิธีที่ได้มาจาก เอ ไอ อยากสอบถามว่าถูกต้องไหมครับ จำที่เมื่อกี้ผมบอกได้ไหมครับว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ของ Record Doctor ในการเบื้องในการเริ่มต้น จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า เป็นเพราะว่า ชิ้นส่วนต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่ที่ที่พวกเครื่องล้างแผ่นมาตรฐานอะแบรนด์ที่ขายระดับขายทั่วโลกอะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันมันเหมาะที่จะใช้กับแผ่นเสียง มันไม่ใช่อุปกรณ์อิลุ่ยฉุยแฉก อย่างเงี้ยเขาบอกว่า เขาถาม เอ ไอ มา ขอร้องนะครับขอร้องขอร้อง เรื่องเครื่องเสียงอย่าถาม เอ ไอ ครับ เรื่องเครื่องเสียงใน เอ ไอ พาเข้ารกเข้าพงเข้าป่ามาเยอะแล้วผมขอร้องเลยนะครับเล่นเครื่องเสียงอย่าถาม เอ ไอ ครับ ถ้าเกิดคุณบอกคุณไปถามตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรเงี้ย คุณเดี๋ยวนี้เราเราอับจนหนทางจนต้องไปถาม เอ ไอ ทุกเรื่องแล้วเหรอจริงๆ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า เอ ไอ มันเอาข้อมูลจากไหนมันก็เอาข้อมูลที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะ แล้วข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตแปลว่าอะไรข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีทั้ง รู้จริงกับรู้ไม่จริง อย่างวันก่อนผมไปดูคลิปไมเคิลเฟเมอร์ที่พูดเรื่อง anti-skate นะเขาไมเคิลเฟเมอร์แขวะก่อนเลยบอกว่า เนี่ย ในโลกอินเทอร์เน็ตมีคนแนะนำตั้ง anti-skate กับแผ่นโล่งๆอ่ะแผ่นแผ่นแบบ blank disc ไอ้ กูรูกูรูอนาล็อกพวกเนี้ยเมื่อสิบปีที่แล้วยังเป็นไอ้ไก่อ่อนที่ไหนอยู่ก็ไม่รู้ มาผ่านมาสิบปีกลายเป็นกูรูแผ่นเสียงมาแนะนำให้การไม่ให้ตั้งให้ตั้ง anti-skate ด้วยแผ่นเปล่าแผ่น blank disc บางคนใช้แผ่น laser disc เออก็จริงก็มันมันมีการพิสูจว่า มันการมันการพูดว่าข้อมูลในออนไลน์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเสมอไป เอ ไอ มันก็ไปเอาข้อมูลจากพวกนั้นหนึ่งคือ ผมบอกนะล้างแผ่นเสียงนะพยายามใช้สารเคมีกับมันให้น้อยที่สุด แม้กระทั่งน้ำประปาใช้ไม่ได้เลยถ้าเราซีเรียสนะแต่คุณไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณซีเรียสนะต้องการรักษาแผ่นให้ดีที่สุด น้ำที่ใช้ล้างอ่ะนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไอ้ตัว Record Doctor ไป Record Doctor เขาไม่ได้ใช้น้ำมันเป็นน้ำยาสูตรของเขา เป็นน้ำซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะ แต่ถ้า ถ้าคุณจะล้างเองแบบเนี้ย ไม่ไม่ใช้เครื่องอะไรพี่ผมไม่อยากซื้อเครื่องเลยไม่อยากจะจ่ายหมื่นนึงผมอยากล้างในกะละมังที่บ้านอ่ะ ผมมีแบบผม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 เริ่มจากวิธีนี้ก่อนได้ไหมผมเพิ่งเริ่มเล่นเองจะให้ไปซื้อแผ่นคือเครื่องล้างผมก็ไม่อยากจ่ายอ่ะ ได้ครับแต่ สิ่งที่คุณจะใช้ล้างเนี่ยนะครับ จริงๆผมเคยแนะนำผิดๆไปในอดีตนะ แต่ตอนนี้ผมเรียนรู้มาพอสมควรแล้วสิ่งที่คุณจะใช้ล้างเนี่ยคุณต้องใช้น้ำกลั่นระดับ distilled water Distilled water คือน้ำกลั่นที่ไม่มีแร่ธาตุอะไรเหลืออยู่ในอยู่ในตัวอยู่ใน water เลยอยู่ใน เอช ทู โอ เลย คุณทราบไหมว่าน้ำน้ำที่มาจากน้ำประปาน้ำอะไรเงี้ย มันมีแร่ธาตุอยู่ ในแร่ธาตุมีมีคาร์บอเนตมีอะไรแล้วถ้าคุณล้างไม่ดีเช็ดไม่ดี มันจะทำให้มันมีคลอรีนด้วยใช่ไหมน้ำประปามีคลอรีนมีแร่ธาตุมีคาร์บอเนตมีอะไรอยู่ ถ้าคุณเช็ดไม่ดีหรือว่าล้างไม่ดี แผ่นคุณจะเสียหายในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้น คือแต่ก่อนน่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าเป็นยุคก่อนแบบผมยังเด็กอยู่เงี้ยถ้าพูดถึง distilled water ไปไปหาที่ไหนว่าศึกษาภัณฑ์เนาะ ผมบอกให้เลยเดี๋ยวนี้นะคุณ search Shopee Lazada มีแล้วครับ ไม่แพงด้วยหลักร้อยอ่ะ นะหนึ่งลิตรก็ประมาณแปดสิบกว่าบาท รวมค่าส่งก็ร้อยนิดๆ ถ้าห้าลิตรก็สามร้อยกว่าบาท คุณใช้ทีไม่เยอะหรอกนะครับ เออ distilled water คือน้ำกลั่นเกรดที่เขาใช้กับพวกผสมเครื่องสำอาง ผสมพวก การทดลองวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้หรือที่เขาใช้เติมไอไอไอ ไอหม้อน้ำรถนะครับ มีหลายเกรดคุณเลือกใช้เอาตามอำเภอใจก็แล้วแต่ดีกว่าน้ำประปาแน่นอน คุณไม่ต้องไปผสมไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ เป็นวิธีที่อันตรายกับแผ่นไวนิลคุณมากนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณไปลองดูเลยเดี๋ยวคุณจะรู้นะครับ น้ำยาล้างจานหนึ่งหยดอะไรก็ไม่ต้องใส่ ล้างด้วยน้ำเนี่ยน้ำกลั่น ก็พอ ส่วนแปรงที่คุณจะขัด เลิกใช้แปรงสีฟันเดี๋ยวนี้ <laughs> คุณรู้ไหมว่าแปรงสีฟันเป็นอะไรที่หยาบมากสำหรับไวนิล ต่อให้คุณใช้แปรงสีฟัน ขนอ่อนนุ่มสำหรับเด็ก มันก็ยังแข็งเกินไปสำหรับไวนิลอยู่ดีครับ ห้ามใช้แปรงสีฟัน คือโอเค คุณจะใช้ น้ำยาล้างจานไอโซโพรพิลอะไรก็ได้ เออแต่ขอร้องห้ามใช้แปรงสีฟันเด็ดขาด อย่างน้อยคุณต้องไปซื้อแปรงอ่ะ มันมีเยอะแยะ มีทั้งยี่ห้อจีน ยี่ห้อ มียี่ห้อมีแบรนด์ แปรงที่บอกเอาไว้ทำความสะอาดแผ่นเสียงโดยเฉพาะมันจะนุ่มมาก มันจะเป็นขนคาร์บอน หรือจะเป็นแปรงที่เป็นสักหลาดเป็นกำมะหยี่อะไรก็แล้วแต่ แต่ห้ามเป็นแปรงสีฟัน เลิกใช้แปรงสีฟันล้าง อ่าอันนี้เรื่องน้ำยาเรื่องอะไรแล้วแต่คุณ แต่สำหรับผมถ้าผมจะใช้วิธีที่แบบถูกที่สุด ผมจะใช้น้ำกลั่นเปล่าๆเท่านั้น แล้วคุณก็ขัดไปสินะครับ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเขลอะมากคุณก็แช่ แช่ไว้ แช่ไว้อะแต่เวลาถ้าล้างแบบนี้คุณต้องอย่าลืมเอาตัวประกบ label นะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงผมเห็นใน Shopee แล้วก็มีขายละ ตัวที่ประกบ label เพื่อไม่ให้ไอตัวตัวแผ่นกระดาษตรงกลางมันเปียกเดี๋ยวมันจะหลุดมันจะล่อนเสียหายนะครับ ก็ประกบไม่ให้น้ำเข้าเสร็จแล้วคุณก็ลงกะละมังแล้วก็เอาน้ำกลั่นที่ว่าเนี่ย แล้วก็ถ้ามันเขลอะมากก็แช่ไว้ แล้วก็เอาแปรงล้างล้างล้าง นี่คือแบบที่ basic ที่สุดจ่ายเงินน้อยที่สุด แต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ มันจะเหนื่อยนิดนึง มันจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อเครื่องล้างอ่ะคราวนี้พอก่อนอื่นอยากถามว่าถูกต้องไหมผิดครับผิด ก่อนอื่นเรื่องแปรงสีฟันนี่ผิดมากแล้วก็ขอร้องอย่าอย่าถามอะไรแบบนี้กับ เอ ไอ อีก เอ ไอ ไม่ไม่ได้รู้จริงรู้มั่วๆก็เยอะนะครับ ผมผมบอกให้นะว่า เอ ไอ เหมาะสำหรับอะไรมะเวลาคุณจะหาประวัติ หาประวัติหรือหาแบบอะไรที่มันเป็นแฟกต์นะครับไอ้อย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ตำราท่านผู้ชม อันตรายมากเนี่ยใช้แปรงสีฟันไม่รู้แผ่นเป็นร้อยไปกี่แผ่นแล้วนะครับ คราวนี้เขามีติ่งอีกอันหนึ่งหากผมจะซื้อเครื่องล้างอยากสอบถามว่ามีส่วนสำคัญอะไรที่ผมต้องดูไหมครับเช่นความเร็วในการหมุนหรือกำลังขึ้นอัลตราโซนิกเพราะราคาแต่ละเครื่องแตกต่างกันมากผมกำลังมองเครื่องนี้อยู่ครับ ไอ้ตัวนี้เป็น <laughs> เอาเครื่องล้างอุตสาหกรรมนะ ไอ้เครื่องอัลตราโซนิกกับบอกตรงนะ มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน ตัวแพงๆอ่ะพวกดีกลิตเตอร์พวก เค แอล อะไรพวกนี้ตัวเป็นแสนนะครับ ผมบอกให้เลยว่า ก่อนที่ผมจะซื้อ Humminguru มาใช้เนี่ย ผมศึกษาอยู่เหมือนกันไอ้ไอ้เครื่องหน้าตาแบบเนี้ยผมสนใจมาแล้วหลายปีแล้วก็ไปเจอว่า <laughs> บางเครื่องแม่งทำแผ่นเสียอะไรเงี้ยนะ แล้วก็วุ่นวาย โอ้โหจะจะทำอะไรทีนึงโอ้โหเหมือนกับเหมือนโรงงานอะเครื่องเถอะทะนู่นนี่นั่น อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ก็ถามว่าแผ่นเนี้ยโอเคไหม ผมก็ตอบไม่ได้เพราะผม ไม่สามารถแนะนำเครื่องที่ผมไม่เคยลองได้ถูกไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแนะนำไปอ่าเบื้องต้นผมผมถ้าถ้าถ้าแบบ ยังเป็นมือใหม่ผมแนะนำของ Record Doctor นะปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินเลยก็อย่างที่บอก หาตัวปิด label แล้วก็น้ำกลั่นแล้วก็หาแปรงดีๆอย่าใช้แปรงสีฟันมาล้างอ่ะล้างเองอ่ะ นะครับก็ก็ดีกว่าแปรงสีฟันเลิก อะไรก็ตามที่ มันต้องเป็นแปรงสำหรับล้างแผ่นเสียงโดยเฉพาะเอางี้ดีกว่าหาไม่ยากเดี๋ยวนี้ Shopee Lazada เยอะแยะนะครับ ที่สำหรับทำมาสำหรับแผ่นเสียงโดยเฉพาะนะครับ ส่วนไอ้เครื่องอัลตราโซนิกผมผมผมมีประสบการณ์น้อยจริงผมผมไม่สามารถแนะนำ แบรนด์หรือว่ารุ่นที่ผมไม่เคยใช้ได้นะครับอ่านี่ก็ไม่ no comment แล้วกัน ถามว่าต้องดูอะไรบ้าง <laughs> เยอะต้องดูเยอะ มีทั้งฟังก์ชันมีทั้งการใช้งานจริงจุดเด่นจุดด้อยนะ อันนี้ไม่เคยใช้ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันจะยังไง โอ้รายละเอียดเยอะพอสมควรรายละเอียดมีเยอะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยค่อยไว้นั่นกันอีกทีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมกันแล้วกันนะ อ่ะคำถามนี้บอกว่า มี Klipsch The Fives อยู่ครับ The Five เป็นลำโพง Active นะสามารถใช้กับ WiiM Amp Ultra ได้ไหมครับ หรือว่าใช้ได้เฉพาะลำโพง Passive อ่าท่านผู้ชมท่านนี้ เหมือนดูแล้วพอเข้าใจแต่ก็ไม่แน่ใจขอถามสักนิดนึง WiiM Amp Ultra มันมีมันมีขั้วต่อลำโพง Preamp ในตัวอยู่แล้วนะครับก็ต้องก็เข้าใจถูกครับก็ใช้กับลำโพง Passive อย่างเดียว อย่างเขามี Klipsch The Fives อยู่ง่ายกว่าง่ายกว่าไม่ต้องซื้อ WiiM Amp Ultra ครับคุณไปซื้อ WiiM Ultra ได้เลย แล้วคุณก็เอา output analog ของ WiiM Ultra ต่อเข้า input ของ Klipsch The Fives จบเลย จ่ายถูกกว่าด้วย <laughs> จะไปซื้อ WiiM Amp Ultra มาทำไม